ผม ประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยวันนี้นะคะไบร์ทนะคะ ก็เซตด้วยแป้งพรนะคะ สีทองปกติเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงนะคะ จะมาอัปเดตผิวเป็นระยะระยะให้นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนละวันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับไบร์ทนะคะ ที่แบบวันหน้าสดกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะไบร์ทนะคะก็ได้กลับกับการมารีวิวนะคะครีมซองในเซเว่นนะคะ แต่วันนี้เนี่ยเป็นในไลน์ของเมคอัพนะคะ แต่ว่า เขาได้ปรับเป็นสูตรใหม่จ้า ซึ่งเขาเคยออกมาเป็นสูตรแรกมาก่อน แต่ว่าไบร์ทเนี่ยเพิ่งเคยจะได้ลองใช้นะคะในคลิปนะคะ ที่รีวิวรวมรองพื้นกับน้องไปนะคะ แล้วก็ที่สำคัญวันนี้เนี่ยเขาออกมาเป็นสูตรใหม่และเขาเคลมมาว่าเนียน bright นะคะ คูณ3นะคะ เป็นตัวไหนไปไม่ได้เลยนะคะ นอกจากตัวนี้เลยจ้าทาดา ตัวนี้นะคะเขามีชื่อว่าจูจูเน่นะคะ ดงเบพัทดีดีครีม SPF นะคะ 50 PA 3+ นั่นเองนะจ๊ะ เป็นดีดีครีมนะคะของแบรนด์จูจูเน่นั่นเองเนาะ ซึ่งไบร์ทเนี่ยเคยได้ลองใช้สูตรเก่าไปแล้วดีกว่า แต่วันนี้เนี่ยเขาปรับมาเป็นสูตรใหม่นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าวันนี้นะคะไบร์ทจะทดสอบให้ดูด้วยว่าระหว่างวันเนี่ยใช้แล้วเป็นยังไงกันบ้าง แต่ว่าไบร์ทเนี่ยอาจจะไม่ได้ออกไปไหนไกลนะคะ อาจจะอยู่ในห้อง แต่ว่าก็อาจจะไม่เปิดแอร์นะคะ เพราะว่าอากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ได้ร้อนแต่ก็ไม่ได้หนาวซะเกินไปเอางี้ดีกว่าอะเดี๋ยวเราไปเริ่มลงกันเลยดีกว่านะคะสำหรับเจ้าตัวจูจูเน่ดีดีครีมจ้าคนเดี๋ยวเรามาเริ่มลองไปพร้อมๆกันเลยนะแต่ขอลืมบอกไปอย่างหนึ่งว่าเขาเนี่ยปรับมาเป็นสูตรใหม่ก็จริงนะคะทุกคนแต่ว่าราคาน้องเนี่ยก็ยังอยู่ที่ 49 บาทนะคะและปริมาณที่เขาอยู่ที่ 8 กรัมนะจ๊ะหน้าตาจะเป็นอย่างนี้เลยเนาะเขาจะเขียนว่าเป็น สูตรใหม่เนียนใสนะคะนี่เดี๋ยวเราจะมา warm ตรงมือกันก่อนเนาะ วันนี้เราก็จะเอา feel แบบว่าอยู่บ้านนะคะเพราะว่าวันนี้ก็ไม่ได้ออกไปไหน เนื้อเขาอะค่อนข้างบางเบาและแตกตัวเป็นน้ำเลยนะทุกคนดูดิ ปะ แล้วกลิ่นก็คือหอมด้วย งั้นเดี๋ยวเรามา เริ่มลงกันเลยดีกว่าแต่ว่ามันจะใช้เป็นแปรงนะคะลง ให้เป็นผิวๆดีกว่าวันนี้แบบอยากได้ finish ที่แบบว่าค่อนข้างที่จะมีความเป็นผิวแล้วก็คือกลิ่นหอมมาก หอมอ่ะ เดี๋ยวลงให้ดูนะ ครึ่งหน้าก่อนดีกว่า การปกปิดตอนที่ไปได้เคยรีวิวไปแล้วอะทุกคนมันอาจจะไม่ได้ปกปิดถึงขั้นมากขนาดนั้นแต่ว่าอันนี้เห็นเขาบอกว่าเขาไม่ได้เคลมเรื่องปกปิดมากขึ้นหรือเปล่าแต่ว่าเขาเคลมมาเรื่องที่แบบว่าเนียนขึ้นผิวดูแบบเนียนฉ่ำอะไรอย่างเงี้ย เนาะ แต่วันนี้เราก็ไม่ได้แบบออกไปไหนแหละเราก็จะทดสอบกันอยู่ในบ้านนะคะอาจจะมีแบบออกไปเลยเซเว่นซื้อข้าวนู่นนี่นั่นนะคะนี่ เนาะ ใต้ตาก่อนหนึ่งกลุ่มครึ่งหน้าแล้วนะคะจะให้ดูเนาะนี่ นี่ก็คือครึ่งหน้านะคะ ข้างที่ยังไม่ได้ลงกับข้างที่ลงไปแล้วก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าเขามีความดู bright ดูกระจ่างใสมากขึ้นและดูเป็น finish ที่แบบว่าเนื้อบางเบานะคะแล้วก็เป็นผิวที่ดูแบบผิวเลยดีกว่าเนาะอาจจะไม่ได้การปกปิดแบบว่าตึบตึบตึบขนาดนั้นนะแต่ว่าได้ความแบบว่าดูแบบเนียนอย่างที่เขาเคลมมานะคะแล้วก็ดูกระจ่างใสมากขึ้นเนาะ ก็ถือว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบ อาจจะไม่ต้องการความปกปิดขนาดนั้นแต่ว่าถ้าใครที่มีแบบพวกรอยสิวรอยดำรอยฝ้ารอยกระเนี่ยก็ให้ใช้คอนซีลเลอร์เพิ่มขึ้นได้นะแล้วเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะเซตแป้งนะคะด้วยแป้งตัวนี้เนาะ ขอบอกกันละกันเป็นแป้งพรนะคะ เป็นแป้งฝุ่นปกตินั่นแหละ นี่ แต่ชอบกลิ่นนางมากเลยอะกลิ่นเขามีความหอมดีนะแล้วก็ มันไม่ได้มีการปกปิดก็จริงนะทุกคนคือมันอาจจะไม่ได้ปกปิดมากเอางี้ก่อนมันดู up แบบผิวดู bright ขึ้นใช่ปะแต่แบบว่ามันได้ finish ที่ดูบางเบาแล้วก็ดูเป็นผิวแบบเผยผิวของเรามากยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะ อ่ะเดี๋ยวขอลงไปเรื่อยๆก่อน แล้วแบบมันท้าทายมากนะสำหรับว่าตอนนี้ที่แบบรีวิวรองพื้นอะไรเงี้ยคือแบบในไลน์พวกแบบงานผิวเงี้ยแล้วช่วงเนี้ยอากาศก็ค่อนข้างที่จะหนาวแต่ไม่ได้ร้อนใช่ไหมแล้วมันก็ยิ่งจะตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบคนผิวแห้งอย่างไบร์ทนี่แหละได้ทดสอบไปด้วยว่ามันแบบว่าเป็น ขุยเป็น crack เป็นคราบในระหว่างวันหรือเปล่า แต่วันนี้ก็ลงด้วยแปรงก็จะอาจดูเป็นผิวๆแหละเนาะถ้าลงด้วยมือเนี่ยไม่แน่นะคะมันอาจจะตึบก็ได้เนาะเดี๋ยวอาจจะต้องบิ้วเฉพาะบางจุดนะคะอย่างใต้ตาหรือไม่ก็พวกรอยอะไรอย่างเงี้ยเนาะสักนิดนึงนะคะงั้นนะคะเดี๋ยวขอตัวนะคะไปแต่งหน้าแป๊บนึงนะคะแล้วกลับมาเจอกันดีกว่าค่ะ ตาดาและตอนนี้นะคะไบร์ทนะคะก็ได้ลงนะคะเจ้าตัว ดีดีครีมนะคะของจูจูเน่นะคะที่เป็นสูตรใหม่นะคะเนียนไบคูณ3เสร็จสรรพที่เรียบร้อยแล้วนะคะผม ประมาณนี้เลยนะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยวันนี้นะคะไบร์ทนะคะก็เซตด้วยแป้งพรนะคะสีทองปกติเลยนะคะเดี๋ยวยังไงนะคะจะมาอัปเดตผิวเป็นระยะระยะให้นะคะแต่ก่อนที่จะไปอัปเดตผิวเนี่ยไบร์ทขออ่านคำเคลมเขานิดนึงเพราะว่าไบร์ทเนี่ยไม่ได้อ่านผ่านอะไรสักเท่าไหร่หลังจากที่ไบร์ทเคยรีวิวรองพื้นรวมในเซเว่นไปมาก่อนเนาะตัวนี้นะคะเขาบอกว่าปกปิดความหมองคล้ำนะคะปาดเป๊ะเกลี่ยง่ายกันน้ำกันเหงื่อนะคะแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นดีดีครีมนะคะป้องกันแสงแดดนะคะสำหรับผิวหน้าสูตรแตกตัวเป็นน้ำเนื้อบางเบาเกลี่ยง่ายนะคะหมดปัญหาอุดตันนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอุดมไปด้วยสารคุณค่านะคะสกัดจาก ดอกดงเบนะคะจากเกาะเจจูนะคะประเทศเกาหลีกันเลยทีเดียวนะจ๊ะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยผสานพลังนะคะของกลูตาไทโอนะคะอัลฟาอาร์บูตินนะคะวิตามิน B3 นะคะตัวนี้หลักๆนะคะเขาก็จะช่วยในเรื่องแบบว่าเผยผิวกระจ่างใสนะทั้งอัลฟาอาร์บูตินนะคะกลูตาไทโอแล้วก็วิตามิน B3 นั่นเองที่บอกไปเนาะแล้วก็เขาบอกว่าให้ finish ผิวนะคะเนียนใสอย่างเป็นธรรมชาตินะคะพร้อมการปกป้องนะคะจากผิวนะคะของรังสี UV ได้ถึง 50% นั่นเองนั่นจ้ะก็ ลองไปอ่านกันดูนะคะด้านหลังเนี่ยเขาก็จะมีสารสกัดเพิ่มเติมอีกเนาะว่าสารสกัดตรงนี้เนี่ยช่วยในเรื่องอะไรกันอีกบ้างก็เป็นยิบย่อยไปนะจ๊ะแล้วก็เอาง่ายๆเลยนะคะสำหรับเจ้าตัว ดีดีครีมนะคะจูจูเน่เนาะก็เป็น finish นะคะที่ให้ผิวดูเบาบางสบายนะคะเอาจริงเกือบ makeup base แล้วด้วยซ้ำเพราะว่าการปกปิดนะค่อนข้างที่จะไม่ได้ตึบขนาดนั้นเนาะขัดใต้ตาในวันนี้ใบยังแบบมีความแบบดำๆอยู่แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเราจะทดสอบเกี่ยวกับผิวหน้าตรงส่วนอื่นให้ดูแล้วกันเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับวันนี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญตรงนี้เนี่ยเขามีนะคะสารสกัดนะคะบำรุงไปในตัวอีกด้วยก็คือตอบโจทย์มากยิ่งขึ้นเลยนะจ๊ะเพียงแค่ซองละ49 บาทนะคะงั้นนะคะเดี๋ยวเราไปอัปเดตนะคะเป็นระยะระยะกันดีกว่านะเพราะว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยมันจะต้องนั่งขายยามนะคะหรือว่าไม่ก็ต้องแบบว่าตัดคลิปงานอีกนะจ๊ะเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูจ้ะ ทุกคนตอนนี้นะคะจะมาอัปเดตผิวนะคะเป็นเวลากี่โมงแล้วนะคิวตอนนี้6 โมงยัง 6 โมงครึ่งแล้วนะจ๊ะนี่หลังจากที่ได้แต่งหน้านะคะแล้วก็ลง BB ครีมนะคะของจูจูเน่นะคะสูตรใหม่เนียนใสคูณ3นะจ๊ะ ผิวยังปกติอยู่นะทุกคน สวยเลยแหละ เดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตอีกทีนะตอนนี้มันยังดูแบบว่าไม่มีอะไรหลุดไปเลยทุกคนก็คือยังเนียนใสปกตินะคะแล้วก็สียังไม่ drop เนาะคือตอนนี้ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปมากนะคะเดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตอีกทีนึงนะคะเดี๋ยวขอไปจ่ายตลาดก่อนจ้า และตอนนี้นะคะทุกคนไบร์ทนะคะก็จะมาอัปเดตผิวอีกรอบนึงนะคะตอนนี้นะคะเป็นเวลา 4 ทุ่มแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูผิวใกล้ๆนะ นี่คือกล้องสดนะคะแล้วก็เป็นแสงในห้องแล้วนะคะณตอนนี้เนาะใต้ตาเราไม่นับนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยไบร์ทนะคะไม่ได้บิวนะคะดีดีครีมนะคะตรงใต้ตาเนาะถึงจะบิวไปนะคะอย่างที่บอกไปเลยว่าตัวนี้เนี่ยเขาไม่ได้มีการปกปิดซักขนาดนั้นนะคะแต่เป็น finish ผิวที่ได้ความบางเบาสบายนะคะปรับให้ดูผิวใสมากยิ่งขึ้นแล้วก็เป็นบำรุงไปในตัวเนาะ นี่ จะสังเกตได้ว่าลิปเนี่ยมีความแบบหลุดออกไปบ้างแล้วเนาะ แต่งหน้าไปประมาณ3 โมงนะคะ3 โมงก็เป็น4 โมง5 โมง6 โมง1 ทุ่ม2 ทุ่ม3 ทุ่ม4 ทุ่มประมาณ 6-7 ชั่วโมงได้แล้วนะคะทุกคนกับ finish ผิวณตอนนี้เวลานี้นะคะ ผิวยังโอเคอยู่เลยนะคะทุกคนถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งนะคะสำหรับดีดีครีมนะคะที่เป็นแบบว่า feel แบบปรับให้ผิวดูใสขึ้นแต่จะไม่อาจจะไม่ได้การแบบว่าปกปิดค่ะเนาะของเจ้าตัวดีดีครีมตัวนี้นะคะเขาไม่ทำนะคะให้เราตกร่องหรือว่าเป็นคราบบนใบหน้าเลยสักนิดนะคะตั้งแต่หน้าผากจนถึงจมูกแล้วก็ช่วงขอบปากก็ไม่มีเพราะว่าไบร์ทเนี่ยเป็นคนสภาพผิวค่อนข้างที่จะแห้งเลยนะคะทุกคนอาจจะไม่ได้มีช่วงความมันบนใบหน้าสักเท่าไหร่นะคะที่แสงสะท้อนนี่ก็คือเป็นแบบแสงไฟเท่านั้นเนาะไม่ได้ปัดไฮไลท์วันนี้คือ makeup เบามากก็จะเห็นผิวได้ชัดยิ่งกว่าเดิมด้วยแล้ววันนี้นะคะไบร์ทนะคะก็เซตแป้งฝุ่นปกตินะคะไม่ได้ทำให้สีเจ้าตัวดีดีครีมเนี่ยผิดเพี้ยนอย่างแน่นอนเนาะ โอเคเลยนะคะทุกคนถ้าใครชอบงานบางเบา สบายผิวหน้าต้องการงานวันที่แบบว่าให้ปรับผิวดูขาวกระจ่างใสแล้วก็เซ็ตแป้งเอาจบๆเงี้ยน่าจะถูกจริตเนาะแต่ถ้าใครต้องการปกปิดหรือว่ามีรอยสิวมากขึ้นมาหน่อยในตัวนี้เนี่ย อาจจะต้องใช้ควบคู่กับคอนซีลเลอร์เขานะคะ เอ้ยไม่ใช่คอนซีลเลอร์เขาสิคอนซีลเลอร์ที่เรามีนะจ๊ะนะแต่สำหรับไบร์ทเนี่ยประทับจิตประทับใจนะคะมันตอบโจทย์มากสำหรับวันที่เราต้องการผิวสบายๆผิวหายใจได้นะคะก็ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับเจ้าตัวดีดีครีมของจูจูเน่นะคะที่เป็นสูตรใหม่เนียนใส bright กว่าเดิมนะคะ แล้วก็สังเกตได้ว่าผิวเนี่ยมันมีความใสจริงๆนะ เหมือนยิ่งอยู่ผิวยิ่งสวยอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนแล้วก็เขามีค่ากันแดดให้ด้วยนะจ๊ะยังไงวันนี้เนี่ยไม่มีอะไรนะคะขออนุญาตนะคะจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะแล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าจ้าบ๊ายบาย